หืม อยู่นี่เอง พี่หมอตามหาตั้งนาน จันมาอยู่ที่ร้านเบเกอรี่ นี่หรอกเหรอ ก่อนที่คนนั่งอยู่จะทันพูดอะไร หมอสาวก็หย่อนตัวลงนั่งข้างๆอย่างถือวิสาสะ จันฉายก้มหน้างุดลงแทบทันที ด้วยไม่กล้าสบประสานสายตากับดวงตาคู่สวย ที่เธอชื่นชอบมากมายทุกครั้งที่ได้มอง น้องจัน กินเค้กสตรอเบอรี่หรอ อร่อยไหมคะ ให้พี่หมอ ขอกินด้วยได้ไหมคะ เอ่ยถามคนนั่งทำหน้าเจื่อนๆยิ้มยิ้ม ดวงตากลมใสกระพริบขึ้นลงปริบๆเพื่อเรียกสติให้กลับเข้าร่าง ด้วยชักรู้สึกหวั่นๆในคำถามของคนข้างๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจัน จะสั่งให้นะคะ เสียงตอบสั่นๆพร้อมเงยหน้าขึ้นเพื่อที่จะเรียกบริกร แต่หมอสาวพูดขัดออกมาทันควันกับพฤติกรรมนั้นของอีกคน ไม่ละค่ะ พี่หมอ ไม่เอาชิ้นใหม่หรอก อยากจะกินชิ้นเดียวกันกับน้องจันนะคะ ป้อน พี่หมอหน่อยได้ไหมคะ คิดว่าน้องจัน คงไม่รังเกียจ ที่จะป้อนเค้กพี่หมอหรอกนะ เสียงหวานเอ่ยขอให้อีกคนทำตาม อย่างหวังหยอกเอิญ ด้วยเธอรู้ดีว่าเจ้าหล่อนเอาแต่ก้มหน้าก้มตาไม่ยอมมองหน้าเธอเลยแม้แต่น้อย พี่หมอพรีม จะกล้า ทานเค้ก ก้อนเดียวกันกับจันอยู่หรอกเหรอคะ ถามคนตรงหน้าออกไปยังหวังความหมาย แต่หัวใจกลับ กระตุกวูบไหวขึ้นมาจนหน้าใจหาย เหมือนคล้ายจะหยุดเต้นขึ้นมาดื้อๆด้วยตกใจกับประโยคที่เธอได้ยินนั้น ก็ น้องจันก็ลองป้อนพี่หมอดูสิคะ ถ้าไม่ลองป้อนจะรู้ได้ยังไง ว่าพี่หมอทานได้ไหม รอยยิ้มพริ้งพรายระยิบไหว กระจายอยู่เต็มดวงหน้างาม แต่เจ้าหล่อนหารู้ไม่ว่า รอยยิ้มนั้นของเธอ ทำให้อีกคนแพ้ทางมากแค่ไหน ดูสิน้องจัน เค้กเลอะปากหมดแล้ว นี่ค่ะ ตรงนี้ นิ้วเรียวยกขึ้น ชี้จุดตรงที่มุมปากของตัวเอง ให้คนตรงหน้ารู้ตำแหน่งเปื้อนเลอะของเค้กนั้น แต่คนถูกเอ่ยท้วง เช็ดปากของตัวเองเท่าไหร่ ก็ไม่ถูกตำแหน่ง ยังผลให้หมอสาวยื่นมือไปตรงหน้า ก่อนที่คนทำหน้าตื่นๆจะพูดว่าอะไร นิ้วเรียวปาดเข้าใกล้ๆ เช็ดจุดเค้กเล็กๆที่อยู่ตรงมุมปาก ออกให้อย่างเบามือ กริยาที่สุดแสนจะอ่อนโยนของหมอสาวทำให้สาวน้อยหน้าใส หัวใจกระตุกวูบ หายใจติดขัด ดุจคล้ายจะหมดสติลงเอาดื้อๆ ตายละยายจัน เธอจะไหวไหมนี่ ทำไมพี่หมอถึงขยันทำตัวน่ารักได้ขนาดนี้นะ จะไม่ให้เธอตกหลุมรักได้ยังไงไหว ดวงหน้างามแดงระเรื่อขึ้นมาอย่างเต็มหน้า พยายามเรียกสติ แต่ก็ยากยิ่ง มือบางเลือก คว้าช้อน ปาดเค้กก้อนเล็ก ทำตามคำขอของหมอสาวอย่างไม่เกี่ยงงอน อ้าปากสิคะ พี่หมอ ถ้าพี่หมอไม่อ้าปาก จันจะป้อนเค้กได้ยังไงคะ ออกคำสั่งคนตรงหน้าออกไป ทั้งที่ดวงตาคู่งามกลับ ไม่กล้าสบประสาน กับแววตากลุ้มกลิ่มของหมอสาวเลย แม้แต่สักแวบเดียว ก็ป้อนไม่ตรงปาก จะอ้าปากกินได้ยังไงคะ เสียงหวานเอ่ยประท้วง ยังผลให้คนที่ตั้งใจป้อนเค้ก ช้อนตาขึ้นมอง ปากบางของคนเอ่ยขออย่างอัตโนมัติ ไม่นานปากของหมอสาวก็อ้างาบงับ เค้กชิ้นพอคำเข้าปากยังหวังลิ้มลอง อร่อยมากเลยล่ะค่ะ ทั้งหวานทั้งหอม น้องจัน พี่หมอไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะคะว่า เค้กสตรอเบอรี่ จะอร่อยมากขนาดนี้นะคะ พี่เคยชิมแต่เค้กช็อกโกแลต ไม่ยักคิดว่าเค้กสตรอเบอรี่ จะอร่อยมากเท่านี้มาก่อน ไว้วันหลังพี่หมอปริมเปลี่ยนจากเค้กช็อกโกแลต มาสั่งเค้กสตรอเบอรี่ทานเหมือนกับน้องจันดีกว่า อร่อยกว่ากันเยอะเลย เนอะเนอะน้องจันเนอะ ดวงหน้างามพยักพเยิกขึ้นลงเงึกเงึก พร้อมเอ่ยถามคนตรงหน้าออกไปอย่างหวังความคิดเห็น ค่ะค่ะพี่หมอ จันชอบเค้กสตรอเบอรี่มากค่ะ เมื่อรู้สึกเครียดหรือไม่สบายครั้งไหน พอได้ทานแล้ว ทำให้สบายใจขึ้นแทบทุกครั้งเลยค่ะ เอ่ยคำสำทับ ตอบรับประโยคอีกคนออกไปอย่างเห็นด้วยในความคิดนั้น สบายใจขึ้นมากแล้วใช่ไหมคะ แล้วทำไม ไม่เงยหน้าพูดกับพี่หมอดีๆล่ะ มัวแต่ ก้มหน้างุดอยู่อย่างนั้น คนไทยเขาเรียกว่าไม่ให้เกียรติคู่สนทนานะคะ ถ้อยคำตำหนิอีกคนออกไป ยังผลให้ คนที่ได้แต่ก้มหน้า เงยหน้ามองคนตรงหน้ายังนึกหวานในหัวใจยิ่ง ในความผิดที่เธอได้ก่อ และดูเหมือนเธอรอคำพิพากษาอยู่อย่างใจหวั่นๆ เออ พี่หมอปิมจ๋า จันขอโทษนะคะ ที่เป็นแม่สื่อที่ใช้ไม่ได้เลยนะคะ แถมยังทำให้พี่หมอปริม ต้องอกหัก จากปีใหม่อีกต่างหาก น้ำเสียงตะกุกตะกักเอ่ยขอโทษอีกคนออกไป อย่างไม่ค่อยเต็มเสียง <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะน้องจัน ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้แหละ มีสมหวังและผิดหวัง ที่ผสมปนเปกันไปนั่นแหละค่ะ ไม่มีใครได้ทุกอย่างอย่างใจคิดไปซะทุกเรื่องหรอกค่ะ พี่หมอเข้าใจข้อนี้ดีถ้าคนเราได้ทุกอย่างอย่างใจคิด โลกใบนี้คงไม่มีที่มากพอให้เราเก็บของที่เราอยากได้หมดแล้วค่ะ พี่หมอเข้าใจกฎธรรมชาติข้อนี้ได้ดี แต่พี่หมอไม่เข้าใจว่าเหตุผลกลใด ทำไมน้องจันไม่ยอมบอกพี่หมอล่ะคะว่า น้องปีปฏิเสธความสัมพันธ์ของพี่หมอมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว คำถามของคนตรงหน้าทำเอาก้อนแข็งๆที่ไม่รู้มาจากไหน ขึ้นมาจุกอยู่ตรงกลางลำคอละหง ยังผลให้คำพูดอธิบายถึงเหตุผลของคำถามนั้น เปล่งคำตอบออกมาได้ยากยิ่ง <laughs> น้องจัน น้องจันอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะ พี่หมอก็แค่ อยากได้ยินชัดๆอีกครั้ง จากปากของน้องจัน ถึงแม้นจะได้ยินความหมาย จากคำถามนั้นมาแล้ว ตอนที่น้องจันพูดกับน้องปี แต่พี่หมอ ก็อยากได้ยินอีกครั้งนะคะ ถ้อยคำละมุนหวาน ที่จันฉายคุ้นชิน และมีความสุขทุกครั้งที่ได้ยินอีกคนเอื้อนเอ่ย กดดันให้เธอต้องพูดความในใจ ออกไปอีกครั้ง ถึงแม้นจะใช้ความพยายามอย่างยากยิ่ง แต่เธอก็ต้องพูด มันออกไปให้ได้ เพราะ อีกคนได้ให้โอกาสเธอแล้ว ถึงแม้นข้อความที่เธอจะพูดนั้น เธอปกปิดความรู้สึกมานานถึง4 ปีแล้วก็ตาม ก็จัน ไม่อยาก เสียพี่หมอปริมไปนี่คะ อยากให้พี่หมออยู่ในชีวิตของจันตลอด ถึงแม้นจันจะเป็นได้แค่เงาของเพื่อนก็ตาม และจันรู้ดีว่า พี่หมอปริมรักและชื่นชอบเพื่อนของจันมาก ถึงขนาดรอมาจนถึง4 ปี ถึงสารภาพรักออกไปนะคะ แต่จันก็ได้แค่รอว่าจะมีสักวันไหม ที่พี่หมอปริมจะมองมาทางจันบ้าง ถึงความหวังนั้นจะลิบหลี แต่จันก็ยังหวังค่ะ จันฉายรู้ดีว่า ทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง มีความงดงามที่แตกต่างกัน และเธอก็ไม่เคยคิดแม้แต่สักครั้งว่าเธอไม่มีค่า เพียงแค่ใครคนหนึ่งมองไม่เห็นมัน จันฉายไม่เคยเร่งรีบ เพราะคิดเสมอว่าสักวันจะมีคนดีๆเหมาะสมกับเธอผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ ดวงหน้างามของคนตรงหน้าก็ไม่เคยหายไปจากห้วงความคิดของเธอเลยแม้แต่สักครั้งเดียว ถึงแม้นจะพยายามฝืนใจตัวเองมามากแค่ไหน แต่สุดท้ายเธอก็ได้แค่พยายาม จนต้องยอมรับว่าหัวใจของเธอมีแค่คนนี้เพียงคนเดียว จัน ขอโทษ พี่หมอปริมมากๆนะคะ ที่เห็นแก่ตัว ไม่ยอมบอกเสียทีว่าเพื่อนของจันไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่าพี่น้องกับพี่หมอนะคะ ตลอดระยะเวลา4 ปีที่ผ่านมา แต่จันก็ขี้ขลาด ไม่กล้าบอกความจริงข้อนั้นกับพี่หมอเลย จันกลัวค่ะ กลัวว่าจะไม่ได้ใกล้ชิดกับพี่หมออีก ความกลัวนั้นมันเกาะกินหัวใจของจันมาตลอด4 ปีเลยนะคะ ดวงตาคู่งามเศร้าหม่นลงแทบทันที ใบหน้าที่แดงระเรื่ออยู่เมื่อครู่ ซีดเผือดลงจนคนมองชักเริ่มใจเสีย กลัวเหลือเกินว่าเจ้าหล่อนจะเป็นลมล้มพับลงตรงนี้จริงๆ สุดท้ายหมอสาวก็ได้แต่คอยลุ้นอยู่ในใจ ปล่อยให้สาวน้อยแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้า ต่อไปอย่างหวังความกระจ่าง พี่หมอปริมคะ เมื่อคิดถึงข้อนี้แล้ว จันก็รู้สึกผิด ทั้งกับเพื่อนและกับพี่หมอ พี่หมอปริมจะทำโทษหรือลงโทษจันอย่างไร แบบไหนจันยอมทุกอย่างนะคะ แต่จันขออย่างเดียวคือ พี่หมออย่าหายไปจากชีวิตจันได้ไหมคะ จันยอมรับว่าจันทนไม่ได้จริงๆค่ะ ที่จะต้องสูญเสียพี่หมอ ออกไปจากชีวิต จันขอแค่นี้แหละนะคะ ขอแค่จันมีพี่หมออยู่ใกล้อย่างนี้ก็พอ ถึงแม้จันจะเป็นได้ แค่คนรู้จัก จันก็พอใจมากๆแล้ว นะ นะคะพี่หมอปริม พี่หมออย่าโกรธจันเลยนะคะ ดวงตาคู่งาม วาววับพยายามรวบรวมความกล้า สบประสานกับดวงตาคู่เฉียวที่เธอคุ้นชิน เหตุผลหลักๆก็คืออย่างหวังขอลุแก่โทษในความผิดที่เธอได้ก่อนั้น เฮ้ย น้องจันจ๋า พี่หมอขอบคุณมาก ที่น้องจันรู้สึกดีๆกับพี่หมอ พี่หมอปริมยอมรับนะคะว่า รู้สึกเจ็บมากเมื่อรับรู้ว่า น้องปีมีคนของหัวใจแล้วและ คนคนนั้นไม่ใช่พี่หมอ แต่พี่ก็ยังกระหยิ่มในใจว่า คนที่พี่หมอรู้สึกดีๆด้วยมีคนที่รักและจริงจังกับน้องเขามากขนาดนั้น ถึงขนาดจดทะเบียนคู่ชีวิตกันแล้วด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายของพี่มากเลย ก็ว่าแล้วนะ คนในกลุ่ม LGBTQ+ อย่างเราๆความรัก ที่จีรังยั่งยืนนั้นหาได้ยากยิ่ง ส่วนมากก็แค่ฉาบฉวย รักรักเลิกเลิก กันก็มากมายหลายคู่แล้วขนาดศาลรัฐธรรมนูญยังตีความความรักของกลุ่ม LGBTQ+ ว่า เป็นแค่เรื่อง ความต้องการทางเพศก็เท่านั้น ฉาบฉวยและไม่คงทนดังเช่น คู่รักชายหญิง ตามแพทเทิร์นของสังคม แต่พอพี่หมอได้รับรู้ว่า มีคนจริงใจรักในตัวของน้องปีมากมายขนาดนั้น พี่หมอในฐานะ พี่คนหนึ่ง ก็คงต้องร่วมยินดีด้วยอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะ แต่พี่ก็ยังดีใจอยู่ลึกๆนะคะ ว่าพี่หมอ ยังเป็นที่ต้องการ และเป็นที่รักของใครบางคนด้วยเช่นกัน ถึงแม้หัวใจของพี่ จะยังกลับมาไม่ปกติถึง 100% แต่พี่หมอก็อยากให้น้องจันรับหัวใจบอบช้ำนี้ไว้ดูแลอีกสักดวงนะคะ พี่ขอเวลาให้หัวใจได้พักฟื้นอีกสักหน่อย และคิดว่าคงไม่นานเกินรอ หัวใจที่บอบช้ำของพี่ จะกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง ดวงตาคู่งาม ฉาบฉายความจริงใจออกมาอย่างไม่ปิดบัง หวังสื่อความหมายให้คนตรงหน้ารับรู้ถึงความหมายของคำพูดนั้น จันฉายยิ้มร่าออกมาอย่างเต็มหน้า รับรู้ถึงความหมายในถ้อยคำของอีกคนได้อย่างชัดเจน ซ้ำหัวใจดวงน้อยกระตุกวูบไหว ขึ้นมาจนแทบจะทะลุออกมานอกอก ความหม่นเศร้าของจิตใจเมื่อครู่ใหญ่ๆพลันจางหาย ความหวังที่สุดแสนจะริบหรี่ดุจแสงหิ่งห้อย กระจ่างเจิดจ้าขึ้นมาราวกับ ดวงตะวันฉาย สิ่งหนึ่งที่จันฉายได้เรียนรู้จากชีวิตในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นกับชีวิต ไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะใหญ่หรือเล็ก เธอจะเริ่ม ที่ตัวเองก่อนเสมอ เริ่มที่จะพูดสิ่งดีๆกับตัวเอง เริ่มที่จะคิดแต่สิ่งดีๆกับตัวเอง และ เริ่มที่จะอยู่กับตัวเองให้เป็น แต่ในกรณีนี้กลับต่างไป จันฉาย เธอรับรู้โอกาสที่ใครคนหนึ่งได้ยื่นให้ ยอมที่จะเปิดใจเรียนรู้ และ อาจจะได้เข้าใกล้หัวใจในอนาคต อันใกล้นี้ก็อาจจะเป็นได้ จันฉายรู้สึกปลื้มปริ่มกับโอกาสที่เธอได้นั้นซะเหลือเกิน พี่หมอปริม ขอบคุณนะคะ ที่พี่หมอให้โอกาสผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ให้มีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง ถึงแม้นจันจะได้แค่คิดว่า ตัวเองคงเป็นได้แค่เงาของเพื่อนเท่านั้น แต่มาวันนี้พี่หมอกลับมาพูด ให้คนสิ้นหวังมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งนั้น มันมีผลต่อหัวใจดวงน้อยของจันมากมายเลยนะคะ ดวงตาคู่งามเอ่อลื้นขึ้นด้วยหยดน้ำใสๆ ด้วยรู้สึกเต็มตื้นขึ้นมาในอก ที่ได้รับโอกาสให้แสดงความรู้สึกออกไป โดยที่ไม่ต้องที่จะคอยปิดบังไว้อีกต่อไปแล้ว การได้พบคนที่รักอย่างสบายใจโดยที่ไม่ต้องขอ นั่นคือจุดที่สมบูรณ์ที่สุดแบบหนึ่งของความสัมพันธ์ จันฉายเธอสัญญากับตัวเองว่า เธอจะเป็นคนธรรมดาที่ทำให้อีกคนเห็นว่า ทุกอย่างมันพิเศษที่สุดให้ได้ เธอจะทำให้จุดเริ่มต้นนี้เป็นจุดที่อีกคนรู้สึกดีๆให้จงได้ และก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์จนกลายเป็นความรักในที่สุด จะพยายามพิชิตใจหมอสาวเอาไว้ครอบครอง เพราะเธอเชื่อว่าไม่ว่าระยะเวลาจะสั้นหรือยาว มันอยู่ที่เรื่องราวระหว่าง ทางของคนสองคนเท่านั้น ที่จะกำหนดให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เธอต้องการ จันฉายแห่งเมืองปากเซ เธอต้องทำให้ได้ สาวน้อยมุ่งมา่ในความคิดของตัวเองอย่างมาดหมาย